สวัสดีชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ฮะและตรงนี้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่ในเรื่องมาจากสามลีกในยุโรปเลยดูคู่แรกไปดูที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนในเวลาตีสองตรงนะครับไปดูวัตฟอร์ดครับทีมอันดับหกครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเบอร์ลี่ทีมอันดับสี่ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเบอร์ลี่เอาชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับวัตฟอร์ดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนส์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางเบอร์ลี่เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดสะดุดหน่อยนะครับเสมอทางลูตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับในวัตฟอร์ดตรงกลางจะมีทางเจาเปโตรปั้นเกมครับหน้าเป้าจะเป็นทางอิสไมลาซาครับส่วนทางเบอร์ลี่ตรงกลางแจ็คคอกครับหน้าเป้าแอชลีย์บาร์นส์ครับก็ต้องบอกวัตฟอร์ดฟอร์มไม่ได้แย่อะไรนะครับแถมได้เล่นในบ้านนะฮะเกมล่าสุดก็เล่นในบ้านเก็บมาสามแต้มเต็มๆต้องมาเจอกับทางเบอร์ลี่ของกอมปานีที่ดูดีมีทรงอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าวันนี้ต้องการกำลังสำคัญไปสองคนทำให้ส่งผลกระทบต่อเกมในสนามแน่นอนเพราะฉะนั้นดูแล้ววัตฟอร์ดเล่นในบ้านด้วยความพร้อมมีมากกว่าผมมองว่าระดับตกมาจากพรีเมียร์ลีกทั้งคู่สู้กันมันแน่แต่สุดท้ายจะเป็นวัตฟอร์ดเอาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเราไปที่ลีกเอิงกันในเวลาตีสองตรงไปดูน้องครับทีมอันดับสิบสองครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเรียวทีมรองจ่าฝูงนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเรียวเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับน้องเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเปิดฤดูกาลเสมอองเช่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางเรียวชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเปิดฤดูกาลเอาชนะโอแซสวยงามสี่ประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับวันนี้น้องตรงกลางมุซ่าซิโซโก้ประจำการครับหน้าเป้าโมเสสซีมงครับส่วนทางเรียวจะมีทางโจนาธานบัมบ้าครับหน้าเป้าจะเป็นทางโจนาธานเหมือนกันครับแต่เป็นโจนาธานดาวิดครับ ก็ต้องบอกว่าน้องเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเก็บแต้มจากทีมที่ต้องบอกว่าโหแย่กว่าเขาเยอะอย่างอองเช่ได้แค่เตรียมแต้มเดียวนะครับเสมอกันมานะครับขุมกำลังก็ต้องบอกว่าดูตกลงไปอ่อนลงไปจากปีที่แล้วพอสมควรครับส่วนทางเรียวเนี่ยปีที่แล้วต้องบอกว่าน่าผิดหวังสำหรับพวกเขานะครับปีนี้ดูเหมือนจะตั้งใจเป็นพิเศษและจะเน้นมากขึ้นแล้วก็เปิดสวยเปิดหัวมาสวยงามด้วยวันนี้น่าจะมาด้วยความมั่นใจครับทรงบอลก็ดีกว่าผมมองว่าเรียวแม้จะเป็นทีมเยือนแต่มองว่าน่าจะบุกมาเฉือนทางน้องที่กำลังไม่มั่นใจได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเราไปที่ลาลิก้าสเปนเกมเปิดฤดูกาลในเวลาตีสองตรงนะครับไปดูโอซาซูน่าครับวันนี้จะเล่นเกมเปิดฤดูกาลเจอทางเซบีย่าครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับพอๆกันนะครับโอซาซูน่าชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะมิรันเดสมาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางเซบีย่าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะกาดิชมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโอซาซูน่านี้เกมรับจะมีทางดาบิดกาเซียครับตรงกลางลูคัสตอโรหน้าเป้าจะเป็นทางเอเซเกลอาบิล่าครับส่วนทางเซบีย่าเนี่ยข้างหลังจะมีทางคาริมเลคิกครับตรงกลางอีวานลาคิติชหน้าเป้าจะเป็นทางลูคัสโอคัมโปสครับ ก็ต้องบอกว่าโอซาซูน่าได้เล่นในบ้านเป็นเกมเปิดฤดูกาลแต่ดูไม่ได้เปรียบเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าไปดู head to head ต้องบอกว่าเขาเป็นรองทางเซบีย่าค่อนข้างจะหลายขุมครับต้องมาเจอเซบีย่าที่เป็นบอลเขี้ยวนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าขุมกำลังแข็งแกร่งกว่าเกรดผู้เล่นดีกว่า แล้วก็ดูคู่นี้แล้วผมมองว่าน่าจะเป็นงูกับเชือกกล้วยครับเหมือนจะแพ้ทางกันครับผมมองว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะน่าจะดีพอจะบุกมาชนะโอซาซูน่าได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปต้าล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับวัตฟอร์ดจะเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองที่ลีกเอิงน้องครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางวิลหนึ่งประตูต่อสองครับและคู่สุดท้ายที่ลาลิก้านัดเปิดเดิมเปิดฤดูกาลครับโอซาซูน่าจะเล่นในบ้านแพ้กับทางเซบีย่าหนึ่งประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support พวกเราเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ